2 สูตรนี้ สำคัญที่สุดเช่นเดียวกันก็คือ ลิเวอร์ วัน และ ลิเวอร์ ทู นะครับเพื่อทำให้นะครับเกิดการล้างสารพิษบำรุงตับสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะเมื่อตับดีตับสะอาดนะครับก็จะทำให้ขบวนการซ่อมสร้าง แล้วก็สร้างเซลล์ตับขึ้นมาใหม่ นะตับที่มีประสิทธิภาพก็จะสามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราให้ความสำคัญนะฮะที่บริเวณอวัยวะตับ 1 ต้องทำให้ตับสะอาด 2 ต้องทำให้เซลล์ที่มันเสื่อม นะครับมันฟื้นฟูขึ้นมา มันได้รับการฟื้นฟูบำบัดให้เป็นเซลล์ที่แข็งแรง สร้างเซลล์ดีให้มากสร้างเซลล์ดีให้เร็ว แล้วก็หยุดการขยายตัวมะเร็งและสร้างระบบภูมิคุ้มกันมาจัดการกับมะเร็ง เพราะฉะนั้นการดูแลตรงนี้ครับ นะครับการดูแลตรงนี้ ใช้แค่4สูตร ย้ำนะครับวิดกัตฮอริทอนนะฮะทาน4เวลาเวลาละ1แคปซูล นะครับแล้วก็ลิเวอร์ วัน ลิเวอร์ ทู ทานแค่2เวลา เวลาละ1แคปซูลเช่นเดียวกัน